เดินหมากผิดตั้งแต่ส่งใบทวงหนี้รอบแรก เดินผิดอีกรอบตอนปฏิเสธว่าไม่ได้คบกัน ทั้งที่อีกฝ่ายมีหลักฐานครบมากมาย มั่นใจสินะว่ายังไงเรื่องก็เงียบ สรรเสริญนักข่าวมือถือ กรณีข่าวลือสะเทือนวงการบันเทิง ย้ำนะว่าข่าวลือ คิมซูยอนอาจล้มละลาย จากค่าใช้จ่ายซีรีส์ดิสนีย์มีข่าวลือเกี่ยวกับสถานะการเงินของคิมซูยอน หลังจากค่าใช้จ่ายในการสร้างซีรีส์ Knock Off ที่มีการลงทุนถึง หกหมื่น ล้านวอน และค่าตัวของคิมซูยอนเองที่อยู่ระหว่าง ห้าร้อยถึงแปดร้อย ล้านวอนต่อตอนนะ เพราะหากซีรีส์ไม่ประสบความสำเร็จ หรือมีการผิดสัญญาขึ้นมา อาจทำให้เขาต้องเผชิญกับการล้มละลาย และเสียค่าปรับสูงถึง หนึ่งแสนล้านวอน แต่แต่แต่นะ ถ้าแลกกับชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งอะไอการสูญเสียแค่นี้มันยังน้อยไป ไปเรียนรู้ความเครียดของเรื่องเงินนะ ที่มันเกินกำลังจะหาใหม่ได้แบบน้องเขาอะจะได้เข้าใจความทรมานมันเป็นยังไง แล้วเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่มันยืดเยื้อ แล้วมีแต่คนขุดขึ้นมาเรื่อยๆอะลองคิดดูว่ามันเป็นเพราะใคร โทษใครไม่ได้หรอก นอกจากโทษตัวเอง สรรเสริญนักข่าวมือถือ